สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Cookie Run Kingdom นะครับ กลับมาเล่นในรอบ2ปีครับมาดูกันว่า กาชาจะยังเกลืออยู่ไหมครับไปดูกันปราสาทกันแล้วนะครับทุกคนนี่คือเมืองของผมนะ ผมเลิกเล่นไป2ปีเต็มๆเลยนะครับก็ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม เกือบจะลืม ID ตัวเองซะแล้วนะครับ แต่ก็เผอิญว่า ยังเล่นได้อยู่นะยังไม่ลืม <laughs> โอเคก็ จะมาสุ่มกันนะตัวละครเยอะมากเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูตัวละครกันผมเลิกเล่นไปตอนไอตัวนี้เข้านะครับ
สักวันหนึ่งชีวิตทั้งหลาย
เฮ้ยมันยังพากย์ไทยอยู่
ก็ต้องเยือกเย็นลง
โอ้ยคือเกมนี้มันเฟี้ยวตรงนี้มันมีพากย์ไทยนะครับทุกคน ผมเลิกเล่นไปไอตอนตัวนี้เข้านะ
ไม่ว่าใครก็มีพลัง
แล้วก็
ที่จะทำให้ดินแดนแห่งนี้
epic เป็นตัวไหนวะ
ถ้าไม่อยากเจ็บตัว
epic เป็นตัวไหนผมจำไม่ได้ละ epic ตัวนี้นี่
โอ้ย พูดอะไรที่เข้าใจง่ายๆหน่อย
epic ตัวนี้เข้า นะครับตอนผมเลิกเล่นอ่ะ ผมก็เลิกไปเลยคือเบื่อไงเบื่อ ตัวละครเยอะมากทุกคนตัวนี้เท่มากตัวนี้ตัวใหม่นะครับระดับ best เท่มากอันนี้ก็ best ใช่ไหมสูงสุดของเกม อันนี้ ancient เท่นะครับตัวละครเท่ๆเยอะมากนะครับ ผมตามไม่ทันแล้วเดี๋ยวต้องไปหา กลุ่มศึกษาเอาใหม่นะครับคือเพิ่งกลับมาเล่นนะเดี๋ยวก็จะกลับมาเล่นจริงจัง นะครับโอเคเดี๋ยวมาสุ่
จะร้องเพลงให้กับอาณาจักรที่สวยงามนี้
มกาชานก่อนนี่นะครับ มันเท่แต่ผมเปิดไม่ได้ว่ะเหมือนมันต้องเติมนะครับตัวนี้ใช่ไหม ใครรู้ก็บอกด้วยแล้วกันนะครับคือผมไม่เห็นกิจกรรมที่มันสามารถแบบ เก็บไอ้นี่ได้อะ เก็บไอ้ตะเกียงไฟผมยังไม่เห็นแหละเนี่ยมันมีแต่ร้านค้าเนี่ยเห็นปะ มีแต่ให้แพ็ค เปิดแพ็คเติมอะใช่ไหม ผมก็เลย ช่างมันแล้วกันตัวนี้แม่งเท่นะเหมือนกับไอ้นี่เลยอะผมว่ามันเหมือนกับ ลิโป้อะ <laughs> ความรู้สึกส่วนตัวนะมันเหมือนลิโป้อะไรก็ไม่รู้อะผมยาวๆแล้วก็มีเนี่ยไอหัวแมลงสาบเนี่ยไองอนตรงหัวมันอะ คล้ายๆกับลิโป้เลย อ่ะแต่เดี๋ยวจะมาสุ่มตู้นี้นะครับอันนี้มัน rate มัน รู้สึกจะเป็นตัวใหม่ใช่ไหมคุกกี้รส ชีสลมควันนะครับแต่จะมาสุ่มตัวนี้ ยังไม่ได้สุ่มเลยนะครับมีอยู่ 17,000 นะครับเพชร ไม่รู้จะออกไหมนะนี่แล้วก็อันนี้ rate มันสูงอยู่นะครับ 1.4% อ่ะ แล้วก็ระดับ best ตัวนี้ก็มีให้ มีในตู้ละคุกกี้รส อะไรเนี่ย มิ้นติ๊กฟราวอ่ะไม่รู้อ่านถูกไหมนะขนาดภาษาไทยผมยังอ่านไม่ค่อยจะออก <laughs> ชื่อคุกกี้ ก็เป็นว่าตู้นี้ก็มีทุกตัวแล้วกันแต่แค่ rate ของไอ้ตัวนี้มันจะเยอะสุดใช่ไหม รสไอ้ลมควันอะไรเนี่ย เปิดเลยไหมเปิดเลยไหม มีหลายตู้นะมีหลายตู้มาก ไอ้ตัวนี้ก็ตัวใหม่นะต้องใช้ลูกบาศก์สุ่ม skin นี่เปิดอันนี้ก่อนดีกว่าเปิดอันนี้ก่อนดีกว่า คุกกี้อะไรเนี่ย คุกกี้โกชีสเหรอ โอเคเปิดเลย มา นี่อย่างนี้เกลือดิใช่ปะ อย่างนี้เกลือดิ เอ้ยตาหวานว่ะ ออกเลยปะเนี่ยต้องดูที่คุกกี้นะครับ แวว ใช่ไหม ตัวนี้ยัง เฮ้ย ตัวใหม่อะเนี่ย เฮ้ย epic ธรรมดาว่ะ
อัศวินย่อมมีวิถีของตัวเอง
อัศวินย่อมมีวิธีของตัวเองตัวอะไรวะ แต่ผมยังไม่มีแน่นอนนะเพราะมันขึ้นชื่ออย่างนี้นะคำพูดอย่างนี้ เจ้าหญิงเหรอ ชอบความ แอนิเมชันของมึงมากเลยโคตรลงทุนเลยเกมนี้ epic ธรรมดา
นี่แหละคือคุณสมบัติแห่งอัศวินที่ฉันกำหนดไว้แล้ว
ชอบเสียงพากย์แล้วกันชอบในเสียงพากย์มากเกมนี้ อ่ะแต่ก็ยังเกลือเหมือนเดิมเนาะ <laughs> เจ้าของตู้มายากนะครับเกมนี้ ยิงเป็นระดับ ancient ด้วยมายากเลยโหจบเลยอ่ะ อย่างนี้จบแล้ว เรียบร้อย มาสุ่มอันนี้กันดีกว่าใช้พิมพ์คุกกี้ก่อนสุ่มตู้นี้แหละ มันก็เหมือนกันนะฮะมันก็เหมือนกัน อันนี้ rate 0.00572 เหรอ โกชีตอันนี้เท่าไหร่ โกชีตเท่าไหร่ ก็คือจะได้ยากกว่านั่นเอง ได้ยากกว่า 0.0284 นะครับก็คือสุ่มตู้นี้ดีกว่างั้นเถอะ ถ้าจะเอาตัวโกชีตอ่ะงั้นผมสุ่มตู้นี้แล้วกัน อ่ะไป เผื่อได้ ancient นะครับอุ้ยนี่เกลือผมจำได้ ถ้าพ่อมดมาเกลือ จำได้ ถ้าพ่อมดมายังไงก็เกลือครับ อันนี้ มีลุ้นต้องรอให้แม่มดมันตาหวานเกลือดิอย่างเงี้ย กูจะกลับมาเล่นจริงจังดีไหมวะเนี่ย กูจะกลับมาเล่นจริงจังดีไหมเนี่ยเกลืออย่างงี้ ยังเกลือเหมือนเดิมนะ ดีแล้วที่เลิกเล่น ดีแล้วที่เลิกเล่นบอกเลย วาย อะไรเนี่ย เฮ้ยเปลี่ยนตู้มั่ง ดีแล้วที่เลิกเล่นแหละถ้าอย่างงี้ ดีแล้ว ที่กูเลิกเล่นเนี่ยดีแล้ว วายตายแล้ว ป้า อีกครั้งเดียวอ่ะคิดดูดิอีกครั้งเดียวอ่ะ อีกครั้งเดียวหมดแล้วอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คือมึงไม่อยากให้กูกลับมาเล่นใช่ไหมเนี่ย ฮะเอาจริงๆเลย ไม่อยากให้กูกลับมาเล่นใช่ไหมไม่ออก epic เลยอ่ะ บ้า บ้าไปแล้ว ทุกคนไอ้ที่ผมบอกว่าผมจะกลับมาเล่นนี่ผมคืนคำพูดนะ ผมไม่เอาแล้วเจอกูไม่ไหวว่ะ เฮ้ยเกลือเกิน เกลือเกินไปนี่อ่ะ อุ้ยดูดิทุกคน คือรู้เลยอ่ะมึงไม่อยากให้กูกลับมาเล่นอ่ะรู้เลยอ่ะ กูรู้เลยอ่ะ มึงไม่อยากให้กูกลับมาเล่นใช่ไหม โคตรเหี้ย เหี้ยไม่เคลียร์มาก ไม่เคลียร์มาก ไม่เคลียร์มาก ไอ้เหี้ย เกมตัวตีน ว้าย ไม่เล่นก็ได้วะ เฮ้ย ไม่กลับมาเล่นก็ได้เฮ้ยงอนแล้ว เจอกันครับเกมอื่นอะไม่ใช่เกมนี้ไปแล้วจ้า